สวัสดีครับวันนี้จากไร่ทองเมษนะครับ วันนี้ก็พามาชมพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งนะฮะพันธุ์พวงเพชร นี่ก็จะปลูกปนกันกับเกษตรศาสตร์ ยักษ์ครับเกษตรศาสตร์พันธุ์ใหม่ นี่ก็ต้นก็มี2กิ่งครับ ปีนี้โดนปลูกแล้วก็ฝนทิ้งช่วงครับ3 เดือนเต็มครับไม่ได้น้ำครับมันก็เลย มีรากที่หมดอายุเยอะครับ ปีนี้ทำได้ไม่ดกเท่าไหร่ครับ ก็จะได้หัวประมาณสัก ใหญ่กว่าขวด M100 นะครับ ปีนี้จะไม่ดกมี2เง่าใกล้กัน ปลูกผสมกันครับ พวงเพชรกับเกษตรศาสตร์ยักษ์ ใหม่ๆก็จะแยกออกอยู่ครับเกษตรศาสตร์ยักษ์นี่จะสีอ่อนกว่าใบจะสีอ่อนกว่า แต่ว่าพวงเพชรใบจะเข้มกว่าแต่ว่าลักษณะใบถ้าดูจริงๆก็จะต่างกันอยู่ครับ เพราะสังเกต จากใบนะฮะอันนี้ผมจะเปรียบเทียบให้ดู ซ้ายมือของท่านนี่คือพวงเพชรกับใบจะออกอ้วนๆอ้วนออกข้าง แต่เกษตรศาสตร์ยักษ์ใบออก ตียาวๆนะฮะ แต่ว่ามีสีแดง ตรงนี้นะคล้ายๆกันอมชมพูคล้ายกัน มี สีเข้มที่เง่านิดหน่อยเหมือนกันครับนี่ คือ โดย ดูโดยรวมคือแทบไม่ต่างกันแต่ว่าลักษณะใบครับจะแตกต่างกันแล้วก็สีนี่จะเกษตรศาสตร์ยักษ์นี่จะ อ่อนกว่าสีเขียวอ่อนกว่า นะครับอันนี้เกษตรศาสตร์ยักษ์ อันนี้พวงเพชรครับแต่ว่าลักษณะหัวก็ คล้ายๆกันครับแต่ว่าเกษตรศาสตร์ยักษ์นี่จะหัวมาช้า ปีนี้ก็ได้ใส่ขี้ไก่แกบก็เลยโอเคครับพอใช้ได้ ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตันต่อไร่ ปีที่แล้วก็ได้ ดินไม่ดีนะครับได้3 ตันครึ่งต่อไร่ นี่แต่ต้นเล็กๆนะครับอันนี้ก็โอเคครับต้น เท่าเหรียญ5เหรียญ10ปีนี้ก็คงจะโละครับ ปลูกน้อยลงแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นพันธุ์พิรุณครับพิรุณกับ เกษตรศาสตร์80เอามาลองดู อันนี้ผมก็เริ่มขยายละ นี่ครับมีแบบแจมๆเอาไว้ทำพันธุ์ ก้านสีแดงๆใบสีเขียวอ่อนนะ ยังไงก็ติดตามรับชมกันต่อนะครับให้กำลังใจกัน ผมก็เพิ่ง ทำช่องขึ้นมาครับ เอาไว้เหลืออีกพัน 2-3 พันครับก็คือพัน มัน5 นาทีแต่ว่ามันก็ มีคนให้มาแต่มันก็แปลกจากเขาหน่อยครับไม่รู้ว่าจะ เหมือนพันมัน5 นาที ทั่วไปหรือเปล่านะครับเอาไว้วันหน้าจะรีวิวให้ดูครับ ก็เหลืออีกเกษตรศาสตร์80เกษตรศาสตร์80ครับ แล้วก็ ระยอง 72ครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ